เจอแตงกวาอีกแล้ว แตงกวามา stream อีกแล้วนะคะ ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะน้องกวา
ดูการ์ตูน
พูดชัดๆทำอะไรอยู่คะ
ดูการ์ตูนค่ะ
โอเค ถ้าพูดไม่ชัดแม่จ๋าจะไม่ stream ให้นะ เพราะว่าถือว่าพูดไม่ชัดแปลว่าไม่ตั้งใจ ไม่ตั้งใจแม่ก็จะไม่ stream นี่หนูดูปังปอนใช่ไหมคะ ดูปังปอน ส่วนพี่ต่อก็เล่นเกม เพราะว่าพี่ต่อเพิ่งได้เล่น พี่ต่อล้างจานช่วยแม่เพิ่งเสร็จ วันนี้น้องกวาก็ล้างจานด้วยใช่ไหม
ใช่แบ่งคนละครึ่ง
แต่บ่นเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยก่อน พี่ต่อก็เลยต้องไปล้างต่อ บ่นเหนื่อยเหนื่อยอยู่นั่นแหละ พี่ต่อเขากำลังกวาดบ้านให้แม่อยู่กวาดครัวช่วยแม่อยู่ ก็ต้องมาช่วยแตงกวาเลย ส่วนแตงไทยก็นอนหลับ ดีแล้วแม่จะได้ทำการงานบ้านเนาะ ไทยนอนหลับแม่ทำเสร็จไทยตื่นพอดีเลย อ่ะพี่กวา stop ปังปอนก่อนเร็ว
เก่ง
นี่เมื่อวานพ่อปูผ้าปูที่นอนให้ เพราะว่าแม่ซักเสร็จหลายวันแล้วพ่อไม่ปูให้สักทีเนาะ แม่ซักเสร็จตากแห้งแล้วเนี่ย ตั้งหลายวันแล้วพ่อเพิ่งจะปูให้
ลายน้องแมวสวยมากเลย
เออลายน้องแมวเหรอคะ นี่มานี่มา มา stream นี่มาแตงไทยไป stream กับพี่กวาปะ
จุบมือจุบมือจุบมือ
แตงไทยไป stream กับพี่กวาปะ แตงไทยเพิ่งตื่นก็เลยงอแงอะแตงกวาวันนี้เราจะมาเมาส์มอยอะไร เออ แตงไทยได้แผลด้วย เพราะอะไรแตงกวา
พนักงานเปิดประตูชนตัวเอง
<laughs> พี่กวาฉี่อยู่น้องไทยอยากออกไปด้วยน้องไทยวิ่งตามแล้วพี่กวายังฉี่ไม่เสร็จน้องไทยวิ่งออกมาก่อนก็เลยเปิดประตูชนตัวเอง แล้วหน้าก็เป็นแผลเลย เอามาโชว์แผลหน่อยเร็วมาโชว์แผลหน่อย ไม่ได้มันถ่ายเห็นนมแม่มาเอามาโชว์แผลก่อน มาโชว์แผลอ่ะโชว์แผลอ่ะเนี่ย ได้แผลเลยอ่ะแตงไทยเจ็บไหมเจ็บไหมเจ็บมันเจ็บเลยอ่ะมานั่งตรงนี้เดี๋ยวแม่ stream ให้ ไหนจุ๊บใหม่แม่ไม่เห็นเมื่อกี้หว่ามาพี่กวานั่งตรงนี้เดี๋ยวแม่ถ่ายให้อ่ะเราจะมาเมาส์มอยเรื่องอะไรกันคะเด็กๆวันนี้
เราจำ
อ๋อแม่รู้แล้ว
เป็น
ว่าไงทวด
เรา stream อยู่
เรา stream อยู่ค่ะ ว่าจังไดคะ <laughs>
อ่านดูดิ
จ้ะ
จากงานวันไหน
อ๋อ ไอเกดมันส่งมา
เหตุ
นี่ เกดไงแม่ ไอที่เล่นกับหนูมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะ เกดที่บ้านอยู่คุมตะแว่นตกนะแม่อยู่คุมตะแว่นตกนะแม่อยู่คุมเดียวกับน้องฝนนะแม่นี่แหละมันเอาการ์ดมาให้หนู มันทักมาบอกในเฟซแล้ว
ว่าโมจีบสัน
หมู่10อะไร
อ่านลองดู
ก็นี่แหละก็เชิญแม่ด้วยไงแล้วก็มันก็ทักมาเชิญหนูในเฟซแล้วแม่จะไปไหมล่ะ
เธอละไปบ่มีเงิน
เออก็เดี๋ยวไปเอาไม่มีตังก็ไม่ต้องใส่เยอะสิก็ใส่เท่าที่มี
ก็ใส่ 100แหละเนาะ
ก็ใส่เท่าที่เรามีอ่ะแหละ
มันแม่นบ่น่ะคือว่าชื่อเคียนามสกุลนั่น
หนูแม่หนูสินศรีละพันธ์
บ่อยู่ในหันแม่คือว่าหลานแม่ยายพวกคนแต่เป็นตก
กุสุมาไอเกตไงแต่งวันที่7แต่งวันที่7แต่งเอ้ยวันศุกร์ที่เอ้ยถ้าไอเกตมันแต่งวันที่7แล้วทำไมอันนี้มันเป็นวันที่6วะ
เด้อล่ะว่ามันมื้ออื่นนี่เด้อล่ะของลูกอีเคีย
โอ้ยถ้างั้นคนละคนแล้วอันนี้หนูไม่รู้จักแล้ว
เออคนละคน
อ้าวหนูก็นึกว่าของเพื่อนหนู
บ่หลานบ่ได้ให้จักเที่ยเด้อบ่มี
เพื่อนหนูแต่งวันที่7 นู่นไอเกดมันฝากซองไว้กับไอ้นี้นู่นไอ้นี้ยังไม่เอามาให้
อีเขตลูก อีคุณ นี่วันศุกร์เวลาเท่าใดนี่
ใช่ใช่ไอเกดลูกแม่คุณอันนี้ผู้ใดล่ะบ่หูจัก
นั่นล่ะอ่านเบิ่งเวลาเท่าใดบ่รู้จัก
8 โมง
ยามมื้อเช้าวันศุกร์
เออ8 โมงยามมื้อเช้าเขามาให้แม่แม่ก็ไปหรือแม่ว่าว่างก็ใส่ซองไปแต่เฮาก็บ่ต้องไปก็ได้
บ่ไปมันจะไปให้ลาบงัว
8 โมงพิธีแห่ขันหมาก9 โมงครึ่งบายศรีสู่ขวัญ10 โมงขอเชิญแต่งไทยอย่าทำ10 โมงขอเชิญร่วมรับประทานอาหารโต๊ะจีนกับแม่ก็ไปแห่ขันหมากเขาตัวมวนๆดีกว่าอยู่บ้านเบื่อ อ่ะ
พอแล้วเขาเป็นสาวๆนี่ก็เป็นสาวๆอันหมากนี่มาแต่บ้านเอื้อคนละ
เอาเหรองั้นเราก็ไป9 โมงก็ได้
นี่เฮ็ดมาอยู่ดี
หรือไม่ก็ไป10 โมงไปนั่งกินโต๊ะจีนแล้วก็เอาซองไปให้
เฮ็ดมาอยู่ดีเนี่ยมันก็เอาหลานไปแต่ว่าเพิ่นบ่เล่าดอกว่าดีน่ะ
เอาเฮาบ่แม่นหูจักเพิ่นเนาะ
บ่แม่นจังได๋เนาะคนพี่น้องคักๆเนาะเพิ่นบ่เล่า
เอาบ่ ก็สิบ่สนิทก็สิตกหล่นน่ะคือ มาเรา stream ต่อเมื่อกี้ทวดเอาจดหมายมาให้อ่านแม่ก็นึกว่าเป็นของเพื่อนแม่ แสดงว่าตอนนี้ช่วงนี้คนแต่งงานเยอะ เอ้ยมีอีกเรื่องหนึ่งที่จะเมาส์เรื่องอะไรคะเมื่อวานที่เราถ่ายคลิปกันไป ขา อะไร ที่เราถ่ายคลิป
อันน้องไทยยุงเต็มเลย
ทุกคนเลยขาทุกคนขาทำไม
ขาลายทุกคนเต็มเลย
เออทุกคนขาลายหมดเลยเออขาลายทั้งบ้านเลยทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งพี่ต่อน้องไทยพี่กวาเพราะอะไรถึงขาลาย เพราะอะไรถึงขาลาย
ก็เกา
เพราะยุงกัดแล้วก็เกาเพราะว่าคัน นี่ทาครีมให้2 วันแล้วของน้องกวาเริ่มดีขึ้นแล้วเนาะแต่ของน้องไทยอ่ะน้องไทย เกาไม่หยุดไงทาแล้วก็ยังเกาอยู่วันนี้น้องไทยก็เกาเลือดออกก็คือเราย้ายมาบ้านยายทวดนะลูกเนาะแล้วทีเนี้ยคือแบบว่ายุงมันแบบว่าเยอะมาก ใช่ไหมพี่ต่อ
ใช่ครับ
เออแล้วเราก็โดนกัดกันแม่โดนกัดทุกวันเลยเนี่ยเดินอยู่เฉยก็โดนกัดแล้วทีนี้แม่ก็เลยเริ่มไอ้นี่ทำลาย ทำลายอะไรวะ ทำลายไอ้ แหล่งยุงอ่ะเพราะว่าตอนมาถึงน่ะยุงเต็มเลยแม่ก็เลยทำลายแหล่งลูกน้ำยุงลายอ่ะ โอ่งมันจะมีโอ่งเยอะใช่ไหมบ้านยายทวดอ่ะแล้วมันไม่ได้ปิดฝาโอ่งแม่กับพ่อก็ช่วยกันแบบว่าหาฝาโอ่งเอาฝาโอ่งมาปิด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 เพื่อที่ว่ายุงมันจะได้ไม่ไปแบบว่าไข่เพราะถ้ายุงมันไข่ปุ๊บมันก็จะเป็นลูกน้ำใช่ไหมลูกพอมันเป็นลูกน้ำปุ๊บมันฟักตัวออกมาก็เป็นยุง พอมันไปผสมพันธุ์เสร็จมันจะไข่มันก็มาไข่ไว้ในน้ำอีก แล้วมันก็มาเป็นยุงอีกมันก็เป็นวัฏจักรของมันแบบนี้ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
เออแต่ยุงมันมีอายุสั้นมันมีอายุแค่7 วันแต่ถ้าเราโดนมันกัดมันก็จะไม่ดีเนี่ยแหละมันก็จะคันมันก็จะขาลายมันก็จะเดี๋ยวเป็นไข้เลือดออกด้วยเป็นโรคนู่นนี่นั่นตามมาเพราะว่ายุงมันก็เป็นพาหะนำเชื้อนะลูกนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องทำลายแหล่งยุงโดยการมีโอ่งน้ำใช้น้ำดื่มกี่อันเราก็ต้องไปหาฝาปิดให้หมดแม่กับพ่อพอเนี่ยเจอยุงเยอะๆเนี่ยเพราะบ้านยายทวดยุงเยอะมากตอนเราย้ายมาอยู่ใหม่เนาะลูกเนาะ
ค่ะ
เนี่ยก็หาฝาแบบว่าอันไหนโอ่งอันไหนที่แบบเปิดฝาอยู่ใช่ไหมก็หาฝาปิดให้หมดแล้วก็ตรงถังตรงอะไรที่มีน้ำแบบว่าขังอยู่ก็เททิ้งเพื่อที่ว่าเวลายุงมันจะมาไข่อะมันจะได้ไข่ไม่ได้เพราะยุงมันไข่ใส่น้ำใช่ไหมลูก
ค่ะ
ถ้าไม่มีน้ำยุงมันก็ ไข่ไม่ได้ ยุงไข่ใส่อะไรแตงกวาที่แม่บอก
ยุงไก่
ยุงมันไข่ใส่อะไร
ยุงไข่ใส่
ใส่อะไร
น้ำ
เก่งมากพูดดังๆยุงไข่ใส่อะไร
ยุงไข่ใส่น้ำ
เออถ้าไม่มีน้ำไข่ใส่ได้ไหม
ไม่
เออเพราะฉะนั้นเราจะก็ต้องลดจำนวนประชากรยุงให้มันออกไข่ไม่ได้มันจะได้ไข่ไม่ได้ แล้วถ้าสมมติมีน้ำปุ๊บมันไข่ใส่น้ำเสร็จมันจะกลายมาเป็นอะไร
มันจะกลายมาเป็นยุง
กลายมาเป็นลูกน้ำก่อน
กลายมาเป็นไอ้น้ำแล้วก็
ลูกน้ำที่อยู่ในลุงที่อยู่ในน้ำอ่ะลูกน้ำที่ว่ายน้ำวุกวิกวุกวิกอ่ะพอยุงไข่เสร็จมันก็จะเป็นลูกน้ำก่อนนะลูกนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำลายแหล่งยุงโอเคไหม เดี๋ยวทบทวนอีกทีนึงยุงไข่ใส่อะไรลูก
ยุงไข่ใส่น้ำ
เออแล้ว พอไข่ใส่น้ำเสร็จมันก็จะกลายเป็นอะไรกลายเป็นลูกอะไร
มันจะกลายเป็นลูกน้ำแล้วก็จะกลายเป็นยุง
เก่งมากเพราะ ใช่เก่งมากเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีน้ำยุงไข่ได้ไหม
ไม่
ใช่เพราะฉะนั้นเราก็มีโอ่งเท่าไหร่เราก็ต้องหาฝามาปิดให้หมดยุงจะได้มาไข่ไม่ได้แล้วก็เราเทน้ำไว้ตรงไหนที่มันขังเราก็ต้องไปเททิ้งให้หมดจำไว้นะลูกนะ
ค่ะ
ห้ามให้มีน้ำขังแล้วก็แม่ก็ซื้อไอ้นี่มาให้ซื้อ เนี่ยมุ้งลวดแบบเนี้ย ไอ้มุ้งอ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะม่านอ่ะตะข่ายอ่ะมาที่เป็นตะข่ายอ่ะมาติดประตูแล้วก็ติดผ้าม่าน นี่คือ step ที่สองก็ซื้อมาปิดหน้าต่างให้หมดมุ้งลวดมันจะได้เข้าไม่ได้แล้วก็ตอนแรกเรายังไม่กั้นห้องกันแบบยุงมันก็กัดได้เนาะมันบินไปทั่ว เพราะว่าเรากางมุ้งมันก็เปิดเข้าเปิดออกมันก็เข้าแต่พอเรามีห้องปุ๊บได้กั้นห้องแล้วยุงมันก็เข้าห้องมาไม่ได้แล้ว
เพราะมันมีประตู
ใช่เพราะว่าเราปิดอย่างดีแล้ว แต่ถ้าอยู่ข้างนอกแบบยังไม่ได้กั้นห้องมันก็จะเยอะหน่อยพอกั้นห้องแล้วยุงก็กัดน้อยลงนะลูกเนาะแล้วทีนี้แม่ก็ซื้อไอ้นี่มาด้วยน้ำยาถูพื้น ถูพื้นเป็นแบบว่าสูตรแบบว่า สูตรแบบสมุนไพรกันยุงอะเวลาเราถูไปมันก็จะมีกลิ่นสมุนไพรแล้วยุงมันก็จะไม่ชอบพอยุงบินมาได้กลิ่นนี้มันก็จะหนีมันก็จะทำให้จำนวนยุงอะ ลดน้อยลง เออ แล้ว step สุดท้ายก็คือแม่ก็ซื้อยามาทาให้ เพราะว่าพอมันเป็นแผลยุงแล้วอ่ะมันก็นานกว่ามันจะหายใช่ไหม แม่ก็เลยเนี่ยซื้อยามาทาให้มันจะได้หายเร็วๆ เพราะว่าขาลายกันมากทายาพอขาหายขาก็จะได้ไม่ลายเพราะว่ามันแก้อะไรไม่ได้แล้วมันโดนกัดไปแล้วมันก็ต้องซื้อยามา อะไร
มาทา
มาทาให้ขามันหายโอเคไหม
ค่ะแล้วก็มีสบู่ด้วย
ที่แม่สอนเนี่ยเข้าใจไหม แล้วถ้าคันก็ไม่ต้องเกานะทนเอาเล็บจิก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 เอาไม่ต้องจิกแรงเนี่ยเห็นไหมขาใกล้หายแล้วเห็นไหมเนี่ย
เห็น
แล้วเมื่อกี้ในการที่เราใช้วิธีในการกำจัดยุงใช้วิธีอะไรบ้างหนึ่งอะไร
หนึ่งปิดฝา
หนึ่งอะไร ถูกต้องสองเทอะไรเท
เทน้ำออก
ใช่เทน้ำที่ขังออกสามอะไร ติดอะไร
ติดมุ้งลวด
ถูกต้องยุงจะได้เข้าไม่ได้สี่อะไร ซื้ออะไรน้ำยาอะไรถู
ซื้อน้ำยาถูพื้
ใช่กลิ่นสมุนไพรกลิ่นที่แบบยุงไม่ชอบห้าอะไรห้าซื้อยามา
น ซื้อยามาทา
ใช่เพราะว่ามันเป็นแผลแล้วก็ต้องซื้อยามาทาให้หายกันยุงเนาะลูกเนาะ
ค่ะ
ให้หายแผลหายด้วย แล้วก็พ่อก็ซื้อไอ้นี่มาด้วยนะ ยาจุดยุงอะที่มันเป็นควันๆอะแต่อันนั้นมันเป็นแบบสารเคมีจุดแล้วควันมันไอ้นี่ไงมันไม่เหมือนธูปสมุนไพรที่แม่ซื้อมานั้นเป็นสมุนไพรแต่อันนี้ซื้อที่ร้านค้า ควันมันเป็นสารเคมีแต่ก็จุดบ้างไม่จุดบ้างเพราะว่ามันเป็นสารเคมีแต่บางทียุงเยอะๆก็เอาไอ้ตัวแบบ เฮ้ยไปนอนตีนใต้ตีน
อี
<laughs> ไทยเผลอแป๊บเดียวมาเปิดนมแม่เฉยเลย แย่แย่แย่นี่เห็นไหมขาน้องไทยน้องไทยเกาจนมันแบบว่า เนี่ยเกาจนมันแบบ เป็นแผลอะนะลูกเนาะ
ค่ะ
อียากันยุงเอ้ยไม่ใช่อียาจุดยุงที่พ่อซื้อมามันเป็นอะไรนะมันเป็นแบบกลมๆอ่ะเป็นแบบจุดไฟแล้วมีควันออกมาใช่ไหม
มันเป็น ค่ะ
นั่นแหละ ก็ใช้บ้างไม่ใช้บ้าง อ่ะแต่ก็เนี่ยมันก็เริ่มจะดีขึ้นแล้วเนาะเพราะว่าตอนมาแรกๆอ่ะยุงเยอะมากนะลูกเนาะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็เริ่มจะดีขึ้นแล้วพี่ต่อบอกว่าตั้งแต่แม่เอาฝาโอ่งปิดน้ำอ่ะมันก็ดีขึ้นเยอะเลยใช่ไหมลูก โอเค แล้วเวลาเรานั่งอ่ะเราก็เปิดพัดลมจ่อ แล้วก็เอาผ้าห่มปิดขาด้วยยุงจะได้ไม่กัดโอเคไหม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแม่ลืมเล่าไปเราซื้อไม้ตียุงมาด้วยใช่ไหม
ใจ หนูก็ว่าอยู่แม่จะพูดตอนไหน
ถ้าเห็นก็สมมติมันแอบเข้ามาในห้อง 2-3 ตัวก็จะได้แบบช็อตเลย เพราะมันกัดพวกเราเยอะมาก วันนี้ก็ไม่มีอะไรเราก็พูดกันเรื่องยุงถูกไหมลูก
ค่ะ
เพราะว่านี่ไงเพราะว่าเป็นอย่างนี้ไงก็เลยต้องพูดนี่ดู เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง นี่กว่าจะหายที่จริงถ้าไม่เกาอ่ะมันจะไม่ลามนะลูกพอเกาปุ๊บเนี่ยเห็นไหมมันเป็นแผลเลือดออกเป็นสะเก็ดเป็นสะเก็ดเสร็จแกะอีกก็กลายเป็นแผลเป็นมันก็จะหายยาก ที่จริงถ้ายุงกัดเฉยๆทายาแป๊บเดียวก็หายแต่พอเกาปุ๊บมันก็นี่ไงเป็นแผลตกสะเก็ดมันก็เลยแบบว่า หายยากกว่าเดิมที่จริงถ้าไม่เกามันจะหายเร็วแต่ถ้าเกาอ่ะมันจะหายช้าเพราะมันลามเข้าใจป่ะ โอเค
ดูเป็นตะเกียงเนี่ย
โอเคดูปังปอนต่อดีกว่าวันนี้มาไลฟ์สั้นๆแค่นี้เดี๋ยวแม่จะไปตัดคลิปแกะกล่องละ เพราะว่าเมื่อวานแม่ตัดคลิป ที่เรารีวิว ที่เราซื้อครีมทายุงมารีวิวใช่ไหมเมื่อวานเราตัดคลิปรีวิว
นะ
ยายุงใช่ไหม
ค่ะลูก
วันนี้ก็จะตัดคลิปว่าแกะกล่องเพราะฉะนั้นวันนี้มา stream แค่นี้ ที่แม่พูดไปสอนไปเนี่ยรู้เรื่องไหมคะ
รู้เรื่อง
โอเค วันนี้ก็ไปก่อนนะคะอย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Pentor
แอนสองแต้งในทำท่าช่องซิแตงไทย Pentor and 3Tang โอเคพี่ต่อบ๊ายบายหน่อยลูกบ๊ายบายพี่ต่อเล่นเกมเพราะว่าพี่ต่อล้างจานเพิ่งเสร็จแม่ก็เลยให้เล่นเกมเพราะฉะนั้นก็เลยจะมีแต่แม่กับแตงกวาที่มา
กุญแจ
stream เนาะ
ค่ะ
บ๊ายบาย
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 จุ๊บจุ๊บ จิ๊บจิ๊บ โอ้โหแตงไทยเองมาจุ๊บอยู่นี่ใครจะได้ยินล่ะแตงไทย โอเคปะเปิดปังปอนดูได้ลูก เก่งมาก เดี๋ยวแม่โพสต์